โอ๊ยอะไรเนี่ย Hi sis ไม่มีอะไรหรอกแค่ไปเข้าห้องน้ำแล้วทิชชู่หยิบติดมือมาสักเลยเอามาเป็น prop อะอ๋อเห็นไหมเราต้องเล่นใหญ่นิดนึงเออยังไงมี prop ฮ่าฮ่าฮ่ากันมาขนาดนี้ภาพหนังจีนมันต้องลอยมาแล้วทุกคนถูกต้องค่ะ อี พี นี้นะคะซิสทิปนะคะในรายการดูค่ะซิสจะมาเมาท์มอยถึงซีรีส์จีนเออซึ่งวันนี้นะคะซิสทิปว่าชวนทุกคนในครอบครัวมานั่งดูได้เลยเพราะสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นั้นเป็นตำนานรักของนางพญางูขาวโอ้ยจริงๆตำนานนี้เนี่ยมันก็มีมาเกือบร้อยปีนะคะก็จะมีความโด่งดังคล้ายๆอย่างถ้าบ้านเราก็จะเป็นนาคีใช่ไหมคะที่เป็นความรักระหว่างคนกับเจ้าแม่นาคีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราต้องลุ้นว่าเอ๊ะเขาจะลงเอยกันยังไงนะคะสำหรับนางพญางูขาวก็เช่นเดียวกันเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานพื้นบ้านจากเมืองหางโจวประเทศจีนนะคะเล่าต่อๆกันมาซึ่งในเรื่องเล่านี้เนี่ยก็เลยถูกหยิบยกออกมาสร้างละครรีเมคซีรีส์หนังภาพยนตร์หรือย้อนกลับไปมากกว่านั้นอีกก็จะต้องเป็นแบบตำนานการเล่นงิ้วอะไรอย่างนี้เลยเรื่อยมาจนถึงปี สองพันสิบเก้า นี้นั้นนะคะก็เลยผลิตออกมาเป็นซีรีส์นะคะซึ่งชื่อยาวมากขออ่านก่อนชื่อว่า The Legend of White Snake หรือภาษาไทยชื่อว่าตำนานรักนางพญางูขาวนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องย่อของเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของไปสู้เจินหรือว่านางพญางูขาวนั่นแหละค่ะท่านได้บำเพ็ญตบะหรือเข้าใจง่ายๆก็คือรักษาศีลนะนะมานานนับพันปีจนสุดท้ายอ่ะมีร่างกายเป็นมนุษย์ได้สำเร็จนั่นเองและด้วยความที่นางนับถือและศรัทธาในองค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะนางจึงต้องการถวายตัวเป็นพุทธศาสนิกชนเฝ้าติดตามองค์เจ้าแม่กวนอิมมาโดยตลอดแต่ด้านขององค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยต้องการให้ไปสู้เจินได้ไปใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ค่ะเพื่อเรียนรู้ถึงการที่เราจะต้องอดทนอดกลั้นต่อกิเลสต่างๆและเรียนรู้ที่จะเอาชนะมันค่ะพร้อมกับก้าวเดินต่อไปด้วยจิตใจที่เมตตาก่อนจะบรรลุถึงทางธรรมนั่นเองแต่ว่าไปสู้เจินเนี่ยก็เลยออกเดินทางใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์เพื่อปฏิบัติตามคำชี้แนะขององค์เจ้าแม่กวนอิมและสุดท้ายก็ได้มาพบกับสุยเซียนนะคะเขาคนนี้เป็นหมอหนุ่มฝีมือดีมีน้ำใจแต่ไปสู้เจินเข้าใจว่าสุยเซียนเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นค่ะจึงพยายามหาวิธีสั่งสอนสุดท้ายแล้วเรื่องราววุ่นๆระหว่างไปสู้เจินแล้วก็สุยเซียนเลยก่อเกิดมาเป็นความรักนั่นเองนะคะสุดท้ายเมื่อโชคชะตานำพาให้พวกเขาได้มาพบกันทำให้เกิดเรื่องราวการต่อสู้ที่เป็นอุปสรรคระหว่างคนกับปีศาจกลายเป็นตำนานโศกนาฏกรรมความรักที่หลายคนถึงกับต้องเสียน้ำตานั่นเอง อ่าเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมานับร้อยปี แต่ว่าพอฟังดูแล้วเนี่ยก็คลับคล้ายคลับคลาคล้ายๆกับตำนานบ้านเราเหมือนกันอย่างเจ้าแม่นาคีที่เราดูทั้งเวอร์ชันหนังเวอร์ชันละครกันมาใช่ไหมคะเจ้าแม่นะคะกับท่านนางพญางูขาวเนี่ยก็มีความแบบบำเพ็ญเพียรรักษาศีลเพื่อให้ตัวเองนะมีร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนกันเออแล้วก็ มีความรักระหว่างคนกับงูอ่ะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คืออย่างพระเอกในตำนานเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ไก่กาอาราเล่นึกออกไหมเออก็จะต้องแบบมีความสามารถหล่อเหลาเอาการเก่งเท่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่เป็นภาพจำของการที่เราดูละครต่างๆมานะคะเขาจะมีพลังทำลายล้างเหมือนกันเออเช่น อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมเอออะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มาถึงเหตุผลที่ต้องดูนะคะที่ซิสทิปวันนี้เนี่ยอยากจะป้ายยาและชวนทุกคนมาดูเรื่องนี้กันเยอะๆกับ The Legend of White Snake นะคะ ข้อแรกก็คือ ซี จี ปังปุริเย่มากทุกคนนะคะ จริงๆแล้วว่ายุคหลังๆมันเนี่ยจะเห็นเลยว่าหนังจีนซีรีส์จีนนะเรื่อง ซี จี คือเขาจัดเต็มแบบที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยอย่างเรื่องเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ด้วยความที่เป็นตำนานเนาะทุกๆคนที่เอามาทำอ่ะหรือมารีเมคต่างๆ คือเขาต้องเต็มที่มากๆ เพื่อให้แบบแฟนๆทุกคนหรือว่าใครก็ตามที่รู้จักตำนานเรื่องนี้ว่าเป็นร้อยปีไม่ผิดหวังอะไรเงี้ยซึ่งไม่ผิดหวังจริงเธอเรื่องราวมันต้องย้อนยุคย้อนอดีตในโลกที่แบบเราสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยสวยหมดเลยอ่ะพระนางก็คือแบบจัดเต็มเสื้อผ้าเสื้อผ้าใช่ไหมคะแต่มันจะมีเรื่องราวของแบบเหล่าเทพเหล่ามารเหล่าปีศาจ ซี จี การใช้พลังภายในอะไรอย่างเงี้ยสมจริงมากแล้วสวยแต่อีกหนึ่งอย่างที่ชอบเลยนะคือเวลาเขาเล่าถึงเกี่ยวกับตำนานที่มันจะมีเรื่องธรรมชาติ เช่นสิ่งแวดล้อมอะน้ำตกภูเขาอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบสงบร่มรื่นมันดูเหมือนอยู่ในเทพนิยายจริงๆ ก็เลยต้องยกให้เลยว่า ซี จี เรื่องนี้ปุริเย่ที่สุดนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะก็ต้องเป็นความฟินจิกหมอนนะเนาะคือหลายๆคนนะดูเรื่องนี้มามันก็จะเป็นแบบสุขเหงาเศร้าเคล้ากันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ความฟินก็คือระหว่างที่เขาเจอกันตอนแรกจะเป็น feeling แบบ รักแรกพบเป็นตำนานความรักที่เราต้องแบบเลื่องลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาทำออกมาได้ดีมาก เป็นอะไรที่พอดูปุ๊บวันแรกที่เขาเจอกันทำให้เราอะลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยว่าระหว่างทางนั้นน่ะเขาต้องต่อสู้อุปสรรคให้สำเร็จดีอยากให้รักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใครเป็นสายฟินสายจิ้นเวลาดูซีรีส์เออก็ไปดูซีรีส์เรื่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะเหตุผลที่ต้องดูก็คือต้องลุ้นค่ะนะคะลุ้นยิ่งกว่าตัวเลขจะออกนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยเขาทำมาหลายเวอร์ชันหลายแบบใช่ไหมคะแต่จะบอกว่าตอนจบมันไม่ตายตัวนะทุกคน บางครั้งเราดูว่า เอ๊ะ เขาไม่สมหวัง แต่บางทีในสมัยก่อนเขาก็จะมีเวอร์ชันที่สมหวังบ้าง เออ จนต่อมาในปี สองพันสิบเก้า ที่เราเอามารีวิวกันเนี่ยนะคะ ฉันขอไม่ spoil ว่าตอนจบเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่าให้ไปลุ้นด้วยกันว่าสุดท้ายแล้ว ตำนานรักนางพญางูขาวในเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาสมหวังหรือเราจะต้องนั่งเคล้าน้ำตาโบกทิชชู่ ทิชชู่ไปไหนละยืมหน่อยสิหรือฉันต้องโบกทิชชู่อย่างงี้ เวลาดูซีรีส์จีนจะซับน้ำตาให้ทำท่านี้ก่อน เป็นนางเอกก่อนหนึ่ง แล้วค่อยซับน้ำตา มาถึงเรื่องราว gossip gossip ของซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างก็คงไม่พูดถึงพระนางไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นระดับแม่เหล็กดึงดูดที่หน้าตาดีมากๆทั้งคู่นะคะอย่างนางเอกของเรื่องนะคะ ชื่อว่าน้องเสี่ยวจูหรือว่า Ju Jingyi เนี่ยจริงๆเราเริ่มต้นในวงการบันเทิงน้องเป็นนักร้องมาก่อนเออเป็น feeling แบบอดีตไอดอลจากวง เอส เอ็น เอช สี่สิบแปด นะคะก็ feeling คล้ายๆ บี เอ็น เค สี่สิบแปด บ้านเรานะซึ่งณเวลาที่น้องอยู่ในวงเนี่ยก็คือดังมากอยู่แล้ว เพราะว่าน้องทั้งสวยออร่าเต้นเก่งร้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้เริ่มก้าวมาเป็นแบบวงการเล่นละครเล่นซีรีส์วงการนักแสดงเนี่ยทุกคนก็ให้ความสนใจมาก เพราะว่าเวลาน้องเล่นเกี่ยวกับจีนโบราณอะเราต้องใส่ชุดจีนโบราณใช่ไหมคะคือน้องสวยมากจริงๆเหมือนนางเอกในยุคโบราณหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้แฟนละครแฟนซีรีส์ค่ะโหวตนะจนทำให้น้องมีฉายาติดตัวนะคะฉายาว่าสาวงามในรอบ สี่พัน ปีของจีนก็คือเออใส่ชุดจีนแล้วสวยจริงๆพระเอกของเรื่องนะคะจริงๆแล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่านักแสดงพระเอกที่เป็นคนจีนอะเวลาเขาหล่อคือเขาต้องหล่อจริงเพราะอะไรรู้ปะเวลาเล่นย้อนยุคอะค่ะเขาจะไม่ได้มีผมมาเซ็ตมาช่วยทุกคนต้องใส่วิกเปิดเถิกแล้วแบบผมยาวเพราะฉะนั้นโครงหน้าเบ้าหน้าเขาต้องดีจริงๆนะคะซึ่งเรื่องนี้อวี๋เหมิงหลงทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยมันเหมือนแบบผสมผสานทำให้ตำนานรักนางพญางูขาวในเวอร์ชันสองพันสิบเก้าอ่ะมันดูลงตัวกับนางเอกมากๆจริงๆนะคะซึ่งชีวประวัติย่อๆคร่าวๆของอวี๋เหมิงหลงเนี่ยจริงๆก็เล่นละครมาหลายเรื่องนะคะก็อย่างเช่นเออ Go Princess Go อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเรื่องที่ทำให้ดังมากทุกคนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะก็คือเรื่องป่าท้อสิบหลี่นั่นเองจ้า และนี่ก็ถือว่าเป็นการป้ายยาจากซิสทิปนะคะที่อยากจะชวนพอสอนอสอและซิสทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้กันกับตำนานรักนางพญางูขาวในเวอร์ชันสองพันสิบเก้า ถ้าถามว่าซิสขาหนูอยากดูหนูโดนพี่ป้ายยาแล้วไปดูที่ไหนดีต้องไปนั่งดู YouTube นั่งควานหาแต่ละตอนเองหรือเปล่าไม่ต้องค่ะซิสทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะครบ สามสิบหก อี พี ตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะสามารถติดตามกันได้ผ่านทางแอปพลิเคชันกับ monomax นั่นเองจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ถ้าขี้เกียจอ่านซับนะคะฟังภาษาไทยเราก็มีแม่แม่ทำกับข้าวไปทำการบ้งงานบ้านไปอ่ะแม่ก็ฟังภาษาไทยจะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะแต่ใครชอบความ original เอออยากไปฟังภาคภาษาจีนมากกว่าอยากฟังเสียงพระเอกจริงๆกับนางเอกจริงๆมันจะได้ฟินจิกหมอนมากขึ้นก็เลือกเป็น original หรือว่าซาวด์แทร็กก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ไปดูกันได้เนาะสามสิบหก อี พี ไม่สั้นไม่ยาวยืดจนเกินไปดูได้แบบชิวๆนะคะโอเคแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมให้ดาวกันด้วยนะคะชื่นชอบเรื่องนี้ไปดูจนจบแล้วหรือถ้าสมมติว่าไปดูมาได้สักสองตอนแล้วโอ๊ยชอบจังเลยอะให้ดาวข้างล่างได้ใต้โพสต์มาได้เลยเรื่องนี้ซิสทิปขอให้ห้าดาวเต็มเหมือนกันนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นตำนานเนาะมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วบวกกลับมาหลายเวอร์ชันจนมาเวอร์ชันสองพันสิบเก้าเนี่ยทุกอย่างมันแบบสวยสมคำล่ำลือองค์ประกอบทุกอย่างมันดีหมดเลยอะก็เลยให้ห้าดาวเต็มซิสคนไหนให้กี่ดาวแล้วก็เพราะอะไรก็เมาท์มอยกันใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวรออ่านนะคะวันนี้ซิสทิปไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายค่ะดูค่ะซิส